ลูก
ไม่รู้
ทุกคนไม่รู้ว่านี้มันคือตู้อะไร 100 เยนหยอดเหรอลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูดวงเหรอ นั่นอีกกูเลย 100 เยนลองดูหน่อย
100 เยนก็สิ่ง
แฮกหนึ่ง ไหนเจ๊เอ้ย
อยากลอง เออ
เด็ก น้องเอ้ยออกหน่อยลูก แม่ขอซูมหน้ามันเต็มหน่อย มันคืออะไร นั่นอีกกูเลย
หยอดนะ
เดี๋ยวแม่ไปทางนี้แป๊บนึงอ่ะ หนูจะหยอดเหรอ อ่ะ โอเค นั่นนี่ หรือมันพูดแล้วอิง それだけ右手 แล้วเอามือใส่นะคะทุกคน อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ ไดโนเสาร์ตก อ๋อ ดูลายมือ
อ๋อ นี่อิงเขาให้ใส่ตรงนี้
เอาลายมือ
อ๋อ
เอามือเข้านี่เหรอ
เออ
คนตัวนี้ เหมือนแบบเป็นตู้ดูลายมือหรือเปล่าทุกคน
ดวง
กลัว น่ากลัว น่ากลัว นี่ทุกคนมันเวลา
อิงไม่ แต่คือเจ๊เอ้ยใส่มือผิดด้าน แล้วไม่ออก
อุ๊ย มันพูดว่าอะไร
แปลออก
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ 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 อะไรออกมา อ่านไม่ออก
ไม่ แล้วคือหนูใช้มือผิดด้านด้วยนะ
อ่ะ
思いやりの心はたくさんの。